สวัสดีค่ะทุกคนมื้อนี้ลินสิมา พอดีว่าลินเห็นคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งนะคะเป็นคอมเมนต์ที่น่าสนใจลินก็เลยจับเอาประเด็นนี้มาเว้านะมันมีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งคืออายุหลายแล้วนะคะอายุเกือบครึ่งคนแล้วค่อนคนแล้วนะคะ40 50แล้ว แต่ว่ายังบ่มีหยังเป็นตัวเป็นตนเอ้ยยังบ่มีหยังที่เป็นว่าเป็นชิ้นเป็นอันเป็นของเจ้าของอย่างแบบนี้นะในกรณีแบบนี้นะคะเยอะนะคะในสังคมไทยประเทศไทยเฮานะคะเท่าที่ลินเห็นนะคะตามต่างจังหวัดนี่ก็เยอะแยะนะคะแถวบ้านลินนี่ก็เยอะแยะเลยประเภทที่ว่า 40 50 ปี ยังบ่มีหยังเป็นชิ้นเป็นอัน ยังมาโตมาเตนำบ้านอิหยังประมาณนี้ก็มีนะคะบางคนก็เป็นที่ตัวเองที่บ่รู้จักขวนขวายนะคะบ่รู้จักขี้เกียจทำมาหากินอีหยังก็มี แต่บางคนทำแทบตายขยันแทบตายแต่ไม่มีอะไรนะคะในกรณีแบบนี้นะคะเจอกันหลายในลินสิมาจับประเด็นในกรณีคนที่อยู่ต่างประเทศมีแฟนฝรั่งนะคะมีแต่งงานกับฝรั่งแล้วก็ย้ายไปอยู่ต่างประเทศแนวนี้นะลินเจอหลายนะคะเพราะว่าปฏิเสธบ่ได้ว่าเกือบทุกคนนะคะที่ได้แฟนต่างชาติที่แต่งงานกับฝรั่งนี่จะเจอคำถามที่ว่าผัวฝรั่งให้เงินใช้เดือนละจักบาทนะหลายคนสิเจอคำถามแบบนี้นะคะเมื่อสมัยก่อนลินก็เคยเจอนะคะที่แต่งงานกับป๊าป๊าใหม่ๆนะคะลินก็เคยเจอคำถามนี้คือกันนะคะแล้วบางคนนะคะอีกกรณีหนึ่งคือได้ผัวฝรั่งผัวฝรั่งให้หยังได้อีหยังแน่อีหยังประมาณนี้นะแล้วก็จะเอามาเปรียบเทียบกันโดยเฉพาะคนไทบ้านนะคะคนไทบ้านเฮานี่แหละชาวบ้านเฮานี่แหละสิมาเปรียบเทียบกันว่า คนนั้นคนนี้ได้ผัวฝรั่งนะคะผัวเขาเฮ็ดบ้านให้ซื้อที่ซื้อทางให้ซื้อรถซื้อหยังให้อีหยังประมาณนี้ แต่ว่าบางคนบ่มีหยังแล้วก็ไทบ้านก็สิเอามาเปรียบเทียบกัน เอามาคุยกันเอามาเมากันว่าอีนั่นได้ผัวฝรั่งอีนี่ได้ผัวรวยอีหยังประมาณนี้นะคะแต่เพราะว่าคนต่างจังหวัดส่วนมากเลยสิมองในวัตถุในสิ่งที่เขาได้นะคะแต่ว่าเขาบ่ได้มองลึกๆหรอกว่าสิ่งที่เขาได้เขาได้มาแบบใดนะคะ ในกรณีที่บางคนนะคะไปทำงานอยู่ต่างประเทศย้ายไปอยู่ต่างประเทศไปมีแฟนฝรั่งแต่ว่ายังบ่มีหยังเป็นชิ้นเป็นอันอยู่ทางเมืองไทยนะคะคุณต้องมองเบื้องลึกเบื้องหลังของเขาชีวิตของเขาครอบครัวของเขาด้วยว่าเป็นยังไง บางคนทำงานงงๆเพื่อที่ส่งเงินกลับมาเมืองไทยให้ครอบครัวทางนี้เลี้ยงครอบครัวเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่มีหนำซ้ำบางครอบครัวต้องเลี้ยงทั้งครอบครัวอีกห้าคน10คนลูกหลานมาสุมกันอยู่หั่นส่งให้เท่าใดก็บ่พอหาเงินได้ทำงานได้เก็บเงินได้หลายๆแทนที่สิว่าสิมีเงินซื้อบ้านซื้อรถนะคะสร้างอนาคตให้ตัวเองบ่มีเพราะภาระนะแต่ละเดือนรออยู่นะคะเงินเดือนออกมีแต่ส่งกับส่งมีแต่ส่งกับส่งบ่มีหนเงินเก็บ ถ้าบ่ส่งก็ย้านทางบ้านลำบาก ถ้าบ่ส่งก็ว่าเฮาได้ดีแล้วถิ่มพ่อถิ่มแม่ถิ่มพี่ถิ่มน้องนะคะแล้วพอกลับมาเมืองไทยคนทางบ้านก็มาถามก็มามองแล้วอ่ะไปอยู่เมืองนอกเมืองนาได้ผัวฝรั่งได้หยังแหน่บ่คือบ่เห็นกลับมาซื้อบ้านซื้อรถมีที่มีทางคือเขาสิเอาเงินไสมาซื้อนะคะในกรณีแบบนี้ลินเห็นหลายมากเลยนะสมัยก่อนลินก็เป็นนะลินเฮ็ดงานเฮ็ดเงินเดือนหลายๆนี่ส่งกลับบ้านส่งกลับบ้านทุกเดือนบางเดือนนั่นส่งเทื่อละสองเทื่อสามเทื่อโทรกลับมาก็มีแต่บอกว่าบ่มีเงินบ่มีเงินเฮาก็ต้องส่งแทนที่ว่าเงินที่เฮาทำงานได้หลายๆเงิน holiday ออกมาหลายๆเป็นกอบเป็นกำแทนที่ว่าเฮาสิได้ของเป็นชิ้นเป็นอันซื้อที่ซื้อทาง ซื้อรถซื้อหยังไว้เพื่อที่จะวางอนาคตเจ้าของ แต่ก็บ่ได้เพราะว่าพอมีเงินขึ้นมาพอโทรมาทางบ้าน คือรายจ่ายมันอยู่ปลายสายแล้ว สรุปว่าก็คือบ่ได้หยังก็สรุปว่าก็คือต้องทำงานไปวันๆทำงานเพื่อจะส่งทางบ้านไปวันๆแต่สุดท้ายแล้วเจ้าของคนที่เฮ็ดงานเนี่ยบ่มีหยังคือในกรณีแบบนี้ในคนที่มาคอมเมนต์ที่มาบอกว่าทำงานแทบตายนะเฮ็ดงานมาอายุป่านนี้แล้วก็ยังบ่มีหยังเฮ็ดงานมาส่งเงินกลับแต่เมืองไทยสรุปว่าเจ้าของก็บ่เหลืออิหยังอันนี้ลินเข้าใจดีเลยนะคะเพราะว่าชีวิตลินก็เคยเป็นแบบนี้คือกันแล้วเป็นหยังสถานการณ์ในชีวิตของลินมันถึงดีขึ้นนะลินถึงสามารถซื้อโน่นนั่นนี่ได้เพราะหยังบ่เพราะลินรู้จักปฏิเสธอย่างที่ลินเว้าไปหลายคลิปเลยนะคะรู้จักปฏิเสธรักตัวเองมองถึงอนาคตตัวเองเพราะว่าถ้าเกิดว่าเจ้าเฮ็ดจั่งซั้นต่อไปผลเสียจะเกิดกับชีวิตของเจ้าคนเดียวเลย คนอื่นเขาสบายคนเฮาเว้าเขาเว้าอีหยังก็ได้คนเขาอยากได้นะถ้าคนเขาอยากได้ของคนอื่นนะพ่อกับแม่นี่เฮาบ่ว่าดอกเลี้ยงเฮาพ่อเฮาเลี้ยงได้นะตามฐานะตามสถานะของเฮาเฮาส่งไปพ่อกับแม่ผู้เฒ่าสองคนเพิ่นสิใช้เท่าใดนะนอกจากสามีเพิ่นสิมีคนอื่นมากีมมาจ๋อนะมาเบียดบังช่วยเหลือคนอื่นส่งเสียคนอื่นเฮ็ดเท่าที่เฮาเฮ็ดได้อย่าให้มันไปเบียดเบียนชีวิตเจ้าของหลายนะคะลินอันนี้ลินบอกไปหลายคลิปอย่าให้มันไปเบียดเบียนชีวิตเจ้าของจนชีวิตเจ้าของพังจนสุดท้ายบ่เหลืออีหยังคนที่เจ็บคนที่เมื่อยก็คือตัวเฮาเองเฮ็ดงานแทบตายทำงานแทบตายแทนที่ตัวเองสิเป็นหลักเป็นฐานสิสุขสำบายในบั้นปลายชีวิตบ่แม่นกลับเป็นคนอื่นที่สุขสบายคนที่บ่ได้เฮ็ดหยังเลยนะคะชีวิตคนเฮานะต้นทุนของชีวิตคนเฮาครอบครัวคนเฮาของแต่ละคนมันบ่คือกันนะคะอย่าไปว่าให้กันว่าอายุป่านนี้แล้วมึงยังบ่มีหยังโน่นนั่นนี่นะคนเฮามันบ่คือกันดอกโอกาสคนเฮามันมาบ่พร้อมกันมื้อนี้คุณหาได้มื้อนี้เจ้าร่ำเจ้ารวยแต่คนอื่นเขาบ่หาบ่ได้เขาบ่ทันได้มีโอกาสโอกาสบ่ทันได้มาถึงแต่บ่แน่อีก 3-4 ปีข้างหน้าอันอาจจะเป็นของเขาก็ได้มันอาจจะโอกาสมันจะเป็นของเขาก็ได้เขาอาจจะรวยกว่าเจ้าก็ได้มันบ่มีไผฮู้ดอกนะคะโอกาสของชีวิตของแต่ละคนน่ะมันมาบ่พร้อมแล้วพ่อแม่บางคนคือกันครอบครัวบางคนคือกันเขียวขอดลูกหลานเห็นลูกคนนั้นคนนี้มีที่มีทางเห็นเขาได้ผัวฝรั่งเห็นเขาซื้อที่ซื้อทางซื้อรถซื้อลาให้พ่อให้แม่สำบายก็เขียวก็ขอดลูกลูกบ่สามารถหาได้แนวนี้นะเบิ่งเจ้าของซะก่อนนะกลับไปเบิ่งเจ้าของซะก่อนว่าเจ้าของนั้นเขียวขอดลูกเต้าบ่นะคะเงินออกแต่ละเดือนเนี่ยส่งมาโทรไปแหละโทรลูกโทรมายามใดก็ส่งเงินแหน่ส่งเงินแหน่ส่งเงินแหน่แต่ละเดือนน่ะไล่นะคะนับเบิ่งว่าเจ้าขอเงินนำลูกน่ะจักเทื่อเจ้าสร้างภาระอีหยังไว้ทางบ้านให้ลูกให้เต้าเจ้าแหน่คนอยู่เมืองนอกเมืองนาเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศนะคะเขาก็ต้องอยู่เขาก็ต้องกินคือกันนะถ้าลูกเจ้าไปนอนใต้สะพานได้ขอเขากินได้ย่างหาขอเก็บหิมะเก็บหยังกินนำทางคือเจ้าสิเอาเท่าใดเจ้าบอกมาเลยนะคะแต่ว่าอยู่ต่างประเทศค่าครองชีพมันแพงเขาก็ต้องมีเงินไว้ใช้ไว้จ่ายไว้กินคือกันนะคะส่งให้หมู่เจ้าทางบ้านส่งให้ญาติพี่น้องทางบ้านแล้วถึงเจ้าของสิใช้อยู่ต่างประเทศอีก2ทาง3ทาง สิเอาเงินไสมาเก็บ กลับไปบ้านก็มาเคี่ยวมาขอด ก็มาถาม ก็มาสอมาถามอีกว่าสูมีหยัง สูได้ผัวฝรั่งแล้วสูได้อีหยัง สูมีอีหยังเนี่ย มันสิได้มาแต่ไส เบิ่งภาระนะคะ ภาระของแต่ละคน มันบ่คือกัน มันไม่เท่ากัน บางคนภาระเขาน้อย บางคนภาระเขาเยอะนะคะ หาลางคนเขาบ่มีภาระ เขาหาเงินได้ เขาเก็บ เขากำอย่างเดียว เขาซื้อบ้านซื้อรถอย่างเดียว เพราะว่าเขาบ่มีภาระอีหยังหลาย พ่อกับแม่เขาก็บ่ได้เคี่ยวบ่ได้ขอดนะคะ เขาก็มีกำลังซื้อ แต่บางคนบางครอบครัวนั่น โอ้ย ซองซึบลึบนะคะ ซองซึบลึบนะคะ ตาเป็นปอก เต็มเฮือนเต็มซาน ส่งมาเท่าใดก็บ่พอ สิให้เขาเอาเงินไสมาสร้างเนื้อสร้างตัว ก็ได้แต่เฮ็ดงานไปมื้อๆ เพื่อที่สิส่งจุนเจือคนที่คอยนั่งรอเงินจากคนหานี่ล่ะ คนเดียวที่หานี่ล่ะนะคะ โอกาสของชีวิตคนเฮาล่ะ มันมาบ่พร้อมกัน พื้นฐานชีวิตของแต่ละคนมันบ่คือกัน ภาระของแต่ละคนมันมีบ่ส่ำกัน